เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่หนึ่ง สารูป ข้อเก้า ข้อสิบ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่เวิกผ้าไปในบ้าน นั่งในบ้าน เวิกผ้าเป็นอย่างไร บางคนไม่รู้ เวิกผ้าก็หมายความว่า ถกผ้าขึ้น เปิดสีข้างให้เห็น เช่น ถกจีวรขึ้นพาดไว้บนบ่า ถกสบงรั้งขึ้นจนพ้นเข่า ทั้งในเวลาเดิน ทั้งในเวลานั่ง ตามธรรมดาพระภิกษุเวลาเข้าไปในบ้านใครก็ตาม พระวินัยกำหนดให้ห่มคลุม ทีนี้เกิดร้อนขึ้นมา เลยเผลอสติ ถกสบงจีวรขึ้นเสียนี่ พูดง่ายๆว่าติด air condition ไว้ข้างๆเสียแล้ว กะให้เย็นสบายๆแล้วนะ อย่างนี้ก็เริ่มไม่งาม ย้อนกลับมาถึงพวกเราประชาชนชาวบ้าน รูปแบบเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ไม่จำกัด นับว่าสบายกว่าพระภิกษุมากนัก แต่อย่างไรก็ดีขอฝากไว้ด้วย โดยเฉพาะคุณผู้หญิง ถ้าจะไม่ให้เป็นการขุดบ่อล่อจระเข้แล้วก็ เสื้อไม่มีแขนไม่ค่อยน่าใส่ ยังไงยังไงก็ขอให้มีแขนเถอะ จะแขนสั้นแขนยาวแค่ไหนไม่ว่ากัน แล้วถ้าจะให้ดี อย่างน้อยให้ยาวสักเกือบๆถึงข้อศอกนั่นแหละ ค่อยโล่งใจ ถามว่าผู้หญิงใส่เสื้อไม่มีแขน ไม่สวยตรงไหน จะว่าไปในสายตาของผู้ชาย เขาก็ว่าสวย มองกันตาเป็นมันเลย แต่รู้ไว้เถอะ จระเข้ตาลุกแล้ว ไม่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นใส่เสื้อมีแขนไว้แหละดี ขอพูดไว้ณที่นี้เสียด้วยเลย คุณหนูผู้หญิงเวลามาวัด พวกเสื้อยืดไม่ควรใส่ แม้ที่ไหนๆก็ไม่ควรใส่ ยกเว้นที่บ้าน ถือเอาสบายๆก็ไม่เป็นไร เวลาใส่เสื้อยืด ถ้าเหงื่อไม่ออก หรือยังไม่เปียกน้ำก็แล้วไป ถ้าเหงื่อออกเปียกน้ำเข้าแล้ว จะรัดรูปจัด กลายเป็นขุดบ่อล่อจระเข้ ไม่ดีแน่ๆ โอกาสเหมาะที่จะได้ใช้เสื้อยืด ก็เห็นจะมีแต่เวลาเล่นกีฬา ถึงเวลาเล่นกีฬาก็เถอะ หาเสื้อยืดที่ผ้าหนาๆสักหน่อย จะได้ไม่รัดรูปเกินไป ปลอดภัยไว้ก่อนนะลูกนะ สวัสดิภาพบนท้องถนน สวัสดิภาพในชีวิตประจำวันของคนไทยในขณะนี้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร อะไรที่จะเป็นการป้องกันตัวเองได้ ต้องรีบจัดแจงป้องกันไว้เสียก่อน แล้วจะรอดตัว อีกอย่างหนึ่ง เวลามานั่งสมาธิที่วัด ถ้ากระโปรงหรือผ้าถุงของเรายาวไม่ถึงครึ่งหน้าแข้ง หรือแคบจัด ขอเถอะ อย่าได้นั่งขัดสมาธิเลย ไม่งามแน่ เอาแค่นั่งพับเพียบก็แล้วกัน ถนัดไม่ถนัดก็ต้องยอม ถ้าลงไปนั่งขัดสมาธิแล้ว หัวเข่าโผล่ออกมาทั้งสองข้างเมื่อไร เป็นไม่งามเมื่อนั้น มันล่อแหลมเกินไป ยกเว้นมีผ้าคลุมตักผืนโตๆคลุมไว้ อย่างนั้นพอสู้ เวลาชวนใครมาวัดก็เหมือนกัน ช่วยดูช่วยบอกเขาด้วย เรื่องการนุ่งห่ม ไม่อย่างนั้นจะมาพลาดกันที่วัดนี่เอง